แต่ผมบอกเลยครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเป็นหนี้เนี่ยถ้าคนของครอบครัวคุณรู้เนี่ยดีกว่าไม่ให้รู้นะผมเคยเป็นมาแล้วผมเนี่ยเป็นหนี้ชิบหายไวป่วงคุณพ่อคุณแม่ผมไม่รู้ผมก็จะคิดทุกคืนเห็นหน้าเขาเราก็ต้องทำเป็นยิ้มแต่คิดทุกคืนว่าจะบอกพ่อดีไหมวะจะบอกแม่ดีไหมวะผมจำความรู้สึกนั้นได้เลยเวลานั่งดูข่าวด้วยกันแบบกินข้าวเสร็จก็นั่งดูข่าวเราก็รู้สึกว่าวันนี้เราต้องบอกแล้วว่าเราอะแม่งไปทำหนี้ทำสินไว้เยอะพอกำลังจะบอกปุ๊บพ่อกับแม่หัวเราะอารมณ์ดีมีความสุขดูข่าวดูอะไรเงี้ย เขากำลังมีความสุขนะเราก็อย่าเล่าให้เขาฟังเลยเก็บไว้ก่อนเก็บไปอย่างเงี้ยเก็บไปเป็นเดือนเนี่ยเก็บไปหลายเดือนเนี่ยจนสุดท้ายไปบอกเขาอะเพราะมันไม่ไหวแล้วถึงเวลาบอกเขาอะมันก็จะมีหนทางคือหนึ่งสมมุติว่าเขาไม่มีเงินช่วยเราก็เหอะแต่ว่ามันจะมีพลังบวกจริงๆมันจะเป็นพลังบวกจากครอบครัว นะครับแต่ว่าผมต้องบอกว่าการที่เราเป็นหนี้เนี่ยถ้าเรามีกำลังใจจากครอบครัวมีพลังบวกอะอย่างน้อยคุณหาเงินไม่ใช้หนี้ไม่ได้แต่คุณจะอบอุ่นใจมากขึ้นนะครับ คุณวิทยวัฒน์หลังจากรอสืบทรัพย์หลัง10ปีนับตั้งแต่วันของกรมบังคับคดีหรือนับอายุความหลังจากวันแล้วพิพากษาครับหลังพิพากษาครับ คืออายุความ10ปีหลังพิพากษาหลังจากนี้พี่ก็จะเป็นไทแล้วครับกลับไม่มีทรัพย์สินได้ครับแล้วถ้าหมดอายุความแล้วเราสามารถมีทรัพย์ได้ครับหมดอายุความ10ปีหลังคำพิพากษาครับสามารถมีทรัพย์โผล่ขึ้นมาได้เลยครับและถ้าสำนวนคำพิพากษาหายคัดได้จากไหนครับคัดที่ศาลครับศาลครับพี่ศาลที่พี่เป็นจำเลยอะครับ นะไปคัดตรงนั้นครับ เอ็มความรู้น้อยค่อยๆเป็นค่อยๆเติมครับโอเค คุณสุภพัฒน์บอกว่าหนี้ 2.3 ล้านวันนี้เป็นไทแล้วครับจบสิ้นสักที9เดือนขอบคุณมากครับคุณอู๋ อ้าวเหรอฮะผมไม่ทำอะไรให้พี่เหรอ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ดีใจด้วยครับ คุณมิซากิไม่จ่ายบัตรเครดิตนานแค่ไหนถึงโดนยกเลิกบัตรครับ จริงๆอ่ะ2เดือนเขายกเลิกแล้วครับ2เดือนยกเลิก3เดือนก็เป็นหนี้เสีย2เดือนนะยกเลิกคุณซุปเปอร์พ่อเสียตั้งแต่ปี62วันนี้มีหมายศาลหนี้มรดกมาปี67ผมไม่ได้รับมรดกพ่อไม่มีมรดกเลยผมจะต้องจ่ายไม่ต้องจ่ายสิก็คุณพ่อเสียแล้วก็ไม่ต้องจ่ายครับคืออย่างนี้ครับอย่างที่ผมพูดหลายๆครั้งว่าหนี้มันไม่ใช่เบาหวานมันไม่สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้นะครับคุณพ่อเป็นหนี้ถ้าคุณพ่อไม่มีทรัพย์สินแล้วก็ถือว่าจบกันครับผมเคยมี คุณพ่อคุณลูกท่านสองท่านน่ะพ่อลูกคู่หนึ่งมาหาผมลูกก็เครียดมากเลยลูกก็แบบว่ามีธุรกิจใหญ่โตแต่คุณพ่อเนี่ยดันไปสร้างหนี้สร้างสินพวกบัตรเครดิตพวกอะไรเงี้ยเป็นหลายล้านลูกก็เครียดมากว่าต้องจ่ายหนี้ให้พ่อก็คุยกับผมว่าพ่อมีทรัพย์สินอะไรไหมครับอ๋อไม่ครับผมหย่ากับแม่เขามาตั้งหลายสิบปีก็โอนมรดกให้แม่เขาไปหมดแล้วลูกๆก็ได้ไปก็พ่อก็ไม่ต้องจ่ายเลยครับถ้างั้นน่ะ ลูกเขาก็ดีใจฮะจริงเปล่าพี่ เอ้าแล้วไม่จ่ายได้ไหมอ่ะก็ไม่ต้องจ่ายครับก็คุณพ่อก็ไม่มีทรัพย์สินอะไรแล้วไม่ใช่หรอคุณพ่อก็ไม่ต้องจ่ายก็อยู่เฉยๆขอเงินลูกใช้ไปไอ้หนี้ที่เป็นหนี้อยู่ก็ปล่อยแม่งไปเลยคุณก็ไม่ต้องไปจ่ายหนี้ให้พ่อคุณด้วยเพราะสุดท้ายเนี่ยสมมติพ่อเสียชีวิตเนี่ยนะครับแล้วคุณพ่อไม่มีทรัพย์สินอะไรแล้วเนี่ย นะครับมันก็ทำอะไรเราไม่ได้จบแต่ถ้าเกิดคุณพ่อมีทรัพย์สินอยู่เนี่ยมันก็จะไปยึดทรัพย์สินของคุณพ่อถ้าคุณเป็นลูกอยากได้มรดกเช่นคุณพ่อเป็นหนี้บัตร 300,000 แต่ทรัพย์สินคุณพ่อคือเป็นที่ดินเป็นอสังหาริมทรัพย์มูลค่า3 ล้านเงี้ยคุณก็ควรต้องเคลียร์ป่ะ ก็เอาไปเคลียร์ไป 300,000 แล้วก็มันก็ไม่มายุ่งกับทรัพย์สินแค่นั้นเองคือพูดง่ายถ้าผู้เสียชีวิตมีทรัพย์สินมันก็ยึดทรัพย์สินแต่ถ้ายึดแล้วหมดไม่พอก็จบเช่น เป็นหนี้ 500,000 บาทมีทรัพย์สินแค่ 200,000 ยึดไปได้ 200,000 ยังเหลือหนี้อีก 300,000 แล้วไม่มีทรัพย์สินแล้วก็จบเพราะหมดแล้วคือยึดที่ตัวทรัพย์สินถ้าผู้เสียชีวิตหมดทรัพย์สินแล้วหรือไม่มีทรัพย์สินให้มันยึดต่อแล้วก็คือจบ ไม่มีสิทธิ์ ที่จะไปไล่เบี้ยกับลูกหรือเมียได้นะครับลักคูณบอกว่าสวัสดีครับคุณอู๋ขอสอบถามครับผมกับแฟนกู้บ้านร่วมกันไม่จดทะเบียนสมรสตอนนี้ตัวผมปล่อยหนี้บัตรเครดิตจ่ายไม่ไหวกรณีถ้าตัวผมถูกฟ้องยึดทรัพย์บ้านแฟนผมต้องถูกฟ้องยึดทรัพย์ไปด้วยไหมครับกู้ร่วมใช่ไหมฮะกู้ร่วมก็โดนอยู่แล้วครับเพราะว่าเท่ากับคุณเป็นชื่อร่วมกันอยู่แล้วกู้ร่วมไงก็ผูกพันยาวครับเท่ากับแฟนคุณผูกพันไปด้วยอยู่แล้วครับแฟนมี ทรัพย์อะไรก็โดนเหมือนกันครับ ต่างคนต่างไล่คือคุณกับแฟนคุณเนี่ยต่างคนมันก็ ไล่เบี้ยไปเรื่อยอ่ะ โดนอยู่แล้วเพราะไปเซ็นกู้ร่วมไงครับเซ็นกู้ร่วมคือติดอยู่แล้ว หลุดไม่หลุดแล้วครับนะก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับ ลองไปเจรจากับแบงค์ดูนะครับติดปัญหาอะไรก็ไลน์คุยกับผมได้อยู่กับพี่อู๋ช่วงนี้อ่านหนังสืออะไรครับช่วยแนะนำหน่อยผมไม่อ่านหนังสือเลยแล้วผมไม่อ่านหนังสือเลยแล้วพี่อู๋ผมเลิกอ่านแล้วถึงจุดอิ่มตัว ไม่ได้อ่านหนังสือเลยครับตอนนี้อ่านหนังสือข่าวอ่านอะไรเงี้ย ผมอ่านหนังสือเยอะมากเลยนะตั้งแต่เด็กๆอ่ะผมอ่าน เยอะมากเอางี้เยอะมาก how to เอาง่ายๆนะไอ้สือไอ้ manifest ไอ้กฎแรงดึงดูดอ่ะ ผมอ่านหนังสือเล่มนึงอ่ะชื่อมนุษย์แม่เหล็กตั้งแต่10เกือบ20ปีที่แล้วอ่ะ10กว่าปี20ปีที่แล้วอ่ะมนุษย์แม่เหล็กเนี่ย เป็นเล่มที่หลังจากนั้นน่ะดังมากเลยคือเขาเรียกว่ามันเลยกลายเป็นกฎแรงดึงดูดอ่ะแต่ผมอ่านมาตั้งแต่10 20ปีที่แล้วอ่ะแต่ตอนนี้ไม่ได้อ่านหนังสือเลยครับ ไม่มีเวลาอ่านเลยครับไม่มีเวลาอ่านเลยคุณมิซากิว่า ติดหนี้บัตรเครดิตแต่มีทรัพย์บ้านติดจำนองโยกย้ายออกไม่ได้แล้วมีทางเลือกไหนเหลือบ้างครับ ตึงมือสุดแล้วว่าจะเข้าแซมดีไหมครับถ้าเข้าแซมได้ก็ดีครับเข้าแซมได้ก็ดีแต่คืออย่างนี้ครับผมต้องบอกว่าคนเราเวลาเป็นหนี้เนี่ยผมก็จะบอกว่าพี่ต้องคุยกันให้อยู่บนโลกความจริงนะหลายคนที่เป็นหนี้เนี่ยผมเจอ อันดับแรกเลยกลัวทางบ้านรู้ ถ้าเป็นผู้หญิง ผมมีนะหลายคนเนี่ยเป็นผู้หญิงแล้วก็ ไปเล่นการพนัน ไม่อยากให้สามีรู้นะครับ แล้วก็แก้ปัญหาผิดๆ หรือสามีมีหนี้เยอะก็ไม่อยากให้เมียรู้นะครับ ลูกก็ไม่อยากให้พ่อแม่รู้ แต่ผมบอกเลยครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเป็นหนี้เนี่ย ถ้าคุณให้คนของครอบครัวคุณรู้เนี่ย ดีกว่าไม่ให้รู้นะ ผมเคยเป็นมาแล้ว นะครับ ผมเนี่ยเป็นหนี้ชิบหายไวป่วง คุณพ่อคุณแม่ผมไม่รู้ ผมก็จะคิดทุกคืน เห็นหน้าเขาแล้วก็ต้องทำเป็นยิ้ม ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่คิดทุกคืนว่ากำลัง จะบอกพ่อดีไหมวะ จะบอกแม่ดีไหมวะ ผมจำความรู้สึกนั้นได้เลย เวลานั่งดูข่าวด้วยกันเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ผมจะนั่งอยู่กินข้าวเสร็จก็นั่งดูข่าว เราก็รู้สึกว่าวันนี้เราต้องบอกแล้วว่าเราอะ แม่งไปทำหนี้ทำสินไว้เยอะ พอกำลังจะบอกปุ๊บ พ่อกับแม่หัวเราะ อารมณ์ดีมีความสุขดูข่าวดูอะไรเงี้ย แล้วเขากำลังมีความสุขนะ เราก็อย่าเล่าให้เขาฟังเลย เก็บไว้ เก็บไว้ก่อน เก็บไปอย่างเงี้ย เก็บไปเป็นเดือนเนี่ย เก็บไปหลายเดือนเนี่ย จนสุดท้ายไปบอกเขาอะ เพราะมันไม่ไหวแล้วนะ แล้วพอถึงเวลาบอกเขาอะ มันก็จะมีหนทาง คือหนึ่ง สมมุติว่าเขาไม่มีเงินช่วยเราก็เหอะ แต่ว่าความรู้สึกมันจะ มีพลังบวก จริงๆ มันจะเป็นพลังบวกจากครอบครัว นะครับ แต่ว่าผมต้องบอกว่าการที่เราเป็นหนี้เนี่ย ถ้าเรามีกำลังใจจากครอบครัวมีพลังบวกอะ มันจะ อย่างน้อยคุณหาเงินไม่ใช้หนี้ไม่ได้ แต่คุณจะอบอุ่นใจมากขึ้นนะครับ 2 ก็คือการแก้หนี้ต้องแก้ด้วยข้อเท็จจริง นะ อย่างของคุณมิซากิเนี่ย สมมุติว่าคุณมิซากิเข้าแซมไม่ได้ แปลว่าคุณก็ผ่อนไม่ไหวแล้ว แปลว่าอะไร พอคุณผ่อนไม่ไหวแล้ว หนี้บัตรเครดิตบางบัตร มันก็จะมาเล่นบ้านคุณนั่นแหละ บ้านที่คุณผ่อนอยู่นั่นแหละ ทีเนี้ยถ้าเกิดบ้านที่คุณผ่อนอยู่เนี่ย ถ้ามีส่วนต่าง ผมมีลูกค้ารายล่าสุด ผ่อนบ้านมูลค่าเกือบ9ล้าน ผ่อนมาแล้วเหลือประมาณ5ล้านปลายๆ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเขามีส่วนต่างอยู่ประมาณ 3-4 ล้าน ผมก็แนะนำว่าพี่ขายไปเถอะ ขายบ้านไป ขายได้ไม่ได้ขายไปก่อนนะครับ อย่างน้อยพี่ยังมีเงินส่วนต่างล้าน2ล้านยังดีกว่า ปล่อยให้แม่งยึดไปขายทอดตลาด มันไม่คุ้มนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การแก้ปัญหานี้ต้องแก้ด้วยความรู้แจ้งเห็นจริง มันก็ไปเกี่ยวกับศาสนาพุทธอีกเหมือนกัน คุณต้องมีสติก่อน แล้วคุณจะรู้แจ้งเห็นจริง ผมใช้คำนี้แหละ รู้แจ้งเห็นจริงนะ ใครเข้าใจคำนี้จะรู้อ่ะ มันต้องมองปัญหาให้ขาด อย่าใช้อคติในการตัดสินใจ ผมถึงบอกว่าอย่างเวลาผม บริษัทผมที่ปรึกษาการเงินถูกไหม เป็นเจ้าของอ่ะ โชว์นิดนึงเป็นเจ้าของบริษัทที่ปรึกษาการเงินเนี่ย พวกเราเนี่ยแก้หนี้ลูกค้าได้เพราะเรารู้แจ้งเห็นจริง รู้แจ้งเห็นจริงเพราะอะไร เพราะเราไม่ได้เป็นลูกหนี้ไง เราเลยไม่เครียด เราไม่กังวล นะครับไม่ฟุ้งซ่านไม่มีความหวังลมๆแล้งๆมันเลยมองปัญหาขาดมันเลยแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้นะครับนั่นแหละคือการแก้ปัญหาหนี้ต้องเป็นอย่างนั้น มันไม่ได้แปลว่าแก้ปัญหาหนี้ได้ทุกหนี้จะแก้ได้เป็นไปไม่ได้แก้ไม่ได้ 100% หรอกนะครับแต่ว่าต้องรู้แจ้งเห็นจริงของปัญหานะ น้องนัทฟังได้ความรู้ยิ่งคนถามเยอะบางที ได้ไอเดียใหม่ๆก็ควรระวังด้วยครับอ๋อครับผม เกียรติก้องหุ้นกู้ CPO ดอกสูงกว่าฝากธนาคารครับสูงกว่า Antonio เปล่าอ่ะ <laughs> สูงกว่า Antonio เปล่า ก็ลองดูครับลองไปดูแต่ว่ายาวเปล่าอ่ะถือกันยาวๆเปล่า คุณแนทนะฮะรถปี 2012 ขายไม่ได้ยี่ห้อไม่ฮิตบังคับคดีจะยังยึดไหมคะเขาไม่ยึดหรอกเชื่อผมเมื่อไอ้พวกรถอ่ะคืออย่างนี้รถเวลาเราผ่อนไฟแนนซ์เนี่ยเราไม่ผ่อนมันเนี่ยมันมายึดด้วยทีมงานยึดรถของบริษัทมันเข้าใจป่ะ เวลาคุณผ่อนไฟแนนซ์คุณไปซื้อรถมือสองแล้วคุณผ่อนไฟแนนซ์คุณไม่จ่ายมันมันมายึดรถด้วยทีมงานยึดรถถูกไหมครับมายึดรถด้วยทีมงานยึดรถแต่ว่าสมมติเราเป็นหนี้บัตรเครดิตแล้วเรามีรถอยู่คันนึงไอ้เจ้าหนี้บัตรเครดิตมันไปฟ้องพิพากษาเรียบร้อยบังคับคดีมีทรัพย์สินอะไรตามยึดถามว่ามันต้องมายึดรถคุณคนมายึดมันไม่ใช่เจ้าหนี้นะถ้าคนมายึดตามคำบังคับคดีต้องเป็นเจ้าหน้าที่ของกรมบังคับคดีเขาจะต้องมายึดแต่คำถามคือตั้งแต่ผมอยู่วงการนี้มาเกิดจากท้องพ่อท้องแม่มาเนี่ยไม่เคยเห็นเจ้าหน้าที่กรมบังคับคดีไปยึดรถให้กับเจ้าหนี้บัตรเครดิตเลยไม่เคยเห็นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยรถปีอะไรก็ตามไม่ต้องไปกลัวหรอกครับ คุณทอมว่าเป็นห่วงอนาคตประเทศไทยครับมันจะกลับมารุ่งเรืองได้ยังไงเหมือนยุค 90 ประชาชนมีเงินมีทองจับโอ้คุณเกิดยังอะยุค 90 เกิดยังยุค 90 เหรอฮะยุค 90 ของผมเนี่ยยุค 90 ปีอะไรอะ34 ปีที่แล้วฮะก็ปีเท่าไหร่อะ ปี3กว่านะตอนนั้นยุคชาติชายชุนหวันนะ ตอนนั้นประเทศไทยมันยังเป็นเขาเรียกว่าจะพยายามทำตัวเป็นเสือตัวที่4เสือตัวที่5นะตอนนั้นแข่งกับเกาหลีใต้อยู่นะเกาหลีมันยังไม่ค่อยเจริญเท่านี้นะเขาเรียกว่าอะไรมันเป็น generation มันเป็นวัฏจักรอยู่แล้วครับคุณจะไปรุ่งเรืองแบบอเมริกาไม่ได้หรอกอเมริกาแม่งรุ่งเรืองไปเรื่อยๆอ่ะมันขึ้นเลยมันลงมันขึ้นลงเพราะอเมริกาเป็นเจ้ามหาอำนาจมันเป็นมีอาวุธนะ <laughs> มีอาวุธ นะครับแต่ถ้าเป็นประเทศทั่วไปอ่ะมันเป็นประเทศวัยชราแล้วเอาง่ายๆคุณไปดูประเทศยุโรปอ่ะสเปนอิตาลีอะไรพวกนี้ที่ไม่เกี่ยวฝรั่งเศสอังกฤษนะกรีซ โปรตุเกสอะไรพวกนี้มันจะเป็นแบบมันเลยยุคที่เป็นผลิตอุตสาหกรรมไปแล้วไงประเทศไทยมันเลยจุดเป็นประเทศอุตสาหกรรมไปแล้วอ่ะมันเลยจุดนั้นแล้วอ่ะคุณจะมาแบบโรงงานทอผ้าโรงงานรองเท้าไม่ได้แล้วนะมันก็มีอยู่ช่วงก็กลายเป็นรถใช่ป่ะพอรถแล้วมันเทคโนโลยีมันเปลี่ยน ประเทศไทยมันก็เลยจุดนั้นไปแล้วอ่ะนะผมก็ไม่รู้หรอกจะกลับมาได้เมื่อไหร่ผมไม่รู้หรอกแต่ผมว่า มันเปลี่ยนไปแล้วมันเลยจุดนั้นมาแล้วคุณสุภพัฒน์เป็นหนี้จ่ายไม่ไหวก็เชิดไปครับมีค่อยจ่ายจากใจพนักงานแบงก์เห็นไหม <laughs> พนักงานแบงก์ก็ยังบอกเองเลยก็เหมือนลูกค้าผมวันเนี้ย จ่ายไม่ไหวคุณอูอ้าวไม่จ่ายจ่ายไม่ไหวก็ไม่ต้องจ่ายเอาแล้วทำไงอ้าวก็ไม่ต้องจ่ายไง เอาทำไงไม่ต้องจ่ายไงทำไงอ่ะผมบอกว่าเอาง่ายๆคุณไม่มีตอนนี้คุณไม่ต้องจ่ายหรอกแต่ถ้าผ่านไปอีก 2-3 ปีอ่ะก็อย่างที่บอกอะครับคุณเป็นหนี้เขาคุณถูกเขาฟ้องอ่ะอายุความหลังพิพากษาตั้ง10 ปีคุณยังมีเวลาไปจ่ายเขาอีก10 ปีอ่ะคุณอยากจ่ายเขาคุณก็ไปจ่ายเขาตอนนั้นก็ได้แต่ตอนนี้เรายังไม่มีก็ไม่ต้องจ่ายแต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าตัวเองจะต้องเป็นคนดีก็ไปจ่ายเขาก็ได้อายุความมันตั้ง10 ปีไม่เห็นจะมีอะไรเอ้าถ้าไปจ่ายตอนนั้นดอกเบี้ยมันก็บานเอ้ามันก็เป็นเรื่องปกติก็คุณเป็นหนี้เขาแล้วคุณไม่จ่ายเขามันก็ต้องเป็นดอกเบี้ยมันก็เรื่องปกติหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดกลัวดอกเบี้ยก็ไปจ่ายแต่ถ้ากลัวดอกเบี้ยแต่ไม่มีเงินจ่ายแล้วจะให้ทำไงก็ไม่ต้องจ่ายแล้วจะมาคิดอะไรวะ <laughs> เข้าใจป่ะ มันก็ไม่ต้องไปคิดอะไรให้มันซับซ้อน คุณและคูณบอกว่าคุณอู๋พูดโดนใจเลยครับผมกำลังอยู่ในสถานการณ์จะบอกให้คนในครอบครัวรู้ตอนไหนดีแต่คิดว่าเร็วๆนี้ครับบอกให้เขารู้เผื่อมีหมายศาลมาจะได้ไม่ต้องตกใจใช่ให้เขารู้ดีกว่าเชื่อผมแล้วคุณจะอบอุ่นใจเชื่อผมอันดับแรกนะพอคนที่คุณอยากให้เขารู้ว่าคุณมีปัญหานะพอเขารู้นะคืนนั้นน่ะคุณจะนอนหลับสนิทมากเลยคุณจะนอนหลับสนิทเลยอ่ะ ทั้งที่มันเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากนะผมมันจำได้เลยผมบอกเรื่องร้ายแรงของผมกับคุณพ่อคุณแม่ผมแล้วผมก็อุ่นใจขึ้นมาทันทีเลยแล้วมันก็มีความรู้สึกพอมันอุ่นใจปุ๊บผมใช้คำว่าอุ่นใจอ่ะมันจะรู้สึกดีอ่ะมันจะแบบแล้วเดี๋ยวคุณจะค่อยๆหาหนทางผมบอกแล้วผมเป็นหนี้เยอะมากนะครับเยอะมากผมก็ยังหลุดรอดมาได้เลยพี่อยู่ว่าพี่อู๋เข้าใจความรู้สึกทั้งเจ้าหนี้และลูกหนี้สุดยอดตอนนี้เริ่มเป็นลูกตอนนี้เริ่มเป็นเจ้าหนี้สมัยก่อนเป็นลูกหนี้เขา <laughs> ตอนนี้เริ่มเป็นเจ้าหนี้เขาแล้วครับ คุณมีเราบอกว่าแบงค์ไทยกำไรฉ่ำแต่จะคว่ำเพราะ ITD น่าจะโดนทุกแบงค์โดยเฉพาะ BBL กับ KTB อ่ะโดนหนักเพราะว่าไอ้อิตาเลียนไทยมันรับงานแบงค์รัฐไงจริงๆเนี่ยรับงานแบงค์รัฐเนี่ยแม่งอย่างหมูเลยนะ แล้วยิ่งมี connection นะแบงค์เขาก็เลยแบบคือผมเป็นแบงค์กรุงเทพผมก็ปล่อยนะคือแบบโอ้แม่งใหญ่อะแม่งทีกู้ที 8,000 ล้าน 10,000 ล้านเนี่ยคือไม่ต้องไปปล่อยกู้รายยิบรายย่อยเสียเวลา <laughs> ปล่อยรายใหญ่ทีเดียวสบายอิ่มๆเลยนะครับแล้วส่วนใหญ่ก็จะรับเขาเรียกว่ารับโอนสิทธิ์เก็บเงินแทนอยู่แล้วนะกระทรวงคมนาคมสั่งจ่ายเช็คกรมทางหลวงให้อิตาเลียนไทยอะไรเงี้ยอิตาเลียนไทยแบงก์เทพก็รับสมเขาเรียกว่านะโอนสิทธิ์รับเงินแทนอะไรเงี้ยหมูเลยอะแต่ไอ้ลึกๆข้างในมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นนี่ผมก็ไม่รู้หรอกก็ไม่อยากพูดไงเพราะเราไม่รู้ไงพูดไปเดี๋ยวก็ปล่อยไก่เปล่าๆนะครับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาฟังครั้งแรกนะครับก็กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งไว้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ไปละสวัสดีครับ